โอ้ดีเลยครับ อ้ย
จะแบบเอาแบบ น้ำมันหอมระเหยด้วยไหมคะ
เอาหอมแต่ไม่ระเหยได้ไหม ฉันอยากจะเก็บมันไว้นานๆนะ
เอ่อ
โอ้เจ็บจังเลยอ่ะ
<laughs> ยังไม่ได้เริ่มนวดเลยค่ะ
สวัสดีครับ
บริการฉัน
คุณโดนาที
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ๋อ
จำผมไม่ได้หรอ
อ๋อคุณเป็นใครคะเนี่ย
นำ
สวัสดีค่ะ
<laughs> จบละ
พาฉันไป
จบละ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 
ตัวฉันเป็นมัน
นวดแบบไหนคะ
สนใจด้วยแบบไหนดีคะคุณลูกค้า
พี่โจสนใจแบบไหนนะ
อ่ามีแนะนำไหมนะพอดีผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเนี่ย
จะให้ทำเช่นไร นวดน้ำมันนะคะ
ค่ะ
เอาใช่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
อืมไม่ได้ใส่มาครับ
มีห้องน้ำหรือเปล่านะ
ออก
อ่ะตรงนี้เลยห้องเปลี่ยนเสื้อข้างในนั่น
ว่าผมต้องถอดไอ้กางเกงตัวนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไร ทำไม
โอ้ดีเลยครับ อ้ย โอ้ย